สวัสดีครับจาก วีเอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนเนี่ย ทำคลิปหลายเรื่องชักเริ่มมึนอ่าผมอยู่ถนนรัชดานะครับรถก็วิ่งมาจากแยกมไหสวรรค์ประมาณแปดร้อยเมตรได้ อันนี้ผมก็หันหลังกลับมานะครับ รถด้านซ้ายจากเมื่อสักครู่นี้เขาก็จะวิ่งไปแยกรัชดาราชพฤกษ์ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอด บริเวณถนนรัชดาตัดถนนราชพฤกษ์ ด้านขวานี่ก็รถมาจากแยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับเขาก็จะมุ่งหน้าไปตรงแยกมไหสวรรค์ มาดูความคืบหน้ากันนะผมจะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับ จุดนี้ก็จะไป แยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับแล้วก็ไปถึงตรงแถวสะพานข้ามคลอง บางกอกใหญ่นะครับคือจะเดินด้านฝั่งใต้ไปด้านเหนือ โครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดรัชดาราชพฤกษ์ การก่อสร้างก็จะอยู่ตามแนวถนนรัชดาผ่านจุดตัดรัชดาราชพฤกษ์ ระหว่างช่วงด้านหน้าศูนย์การค้าเดอะมอลล์นะครับกับเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ อุโมงค์รัชดาราชพฤกษ์ ก็มีความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรก็แบ่งเป็น ช่วงหลังคาประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ ก็คือสองฝั่งก็จะมีเปิดโล่งนะครับแล้วก็ช่วงกลางเนี่ยก็จะเป็นทำเป็นหลังคาประมาณห้าร้อยเมตร ก่อสร้างในแนวถนนรัชดา เขาทำช่วงกลางให้มีหลังคาก็จะทำให้รถที่มาจากถนนราชพฤกษ์วิ่งผ่านด้านบนในช่วงหลังคาผ่านไปได้ ตามกำหนดการเดิมนะครับในสัญญาเนี่ยจะต้องเสร็จมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ล่าช้าไป ตอนนี้ความคืบหน้าก็ไปได้มากนะครับตอนนี้ก็ได้สัก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ใกล้ๆกันก็มีตลาดเปิดได้ไม่นานก็เป็นตลาดเดินเล่น ชื่อตลาดเดินเล่นนะก็อย่าเดินกันเพลินนะซื้อของกันบ้าง อุโมงค์ทางลอดนะครับ ที่ก่อสร้างตามแนวถนนรัชดาช่องทางด้านข้างนะให้รถวิ่งนะครับรถวิ่งไป ปากทางอุโมงค์ ด้านเหนือนะครับแถวเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่เนี่ย การจราจรด้านข้างของอุโมงค์นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามช่องนะฝั่งละสามช่องนะครับ เพราะว่าจะมีทางกลับรถด้วยกลับรถใต้สะพาน แต่ในส่วนฝั่งเดอะมอลล์เนี่ยด้านข้างอุโมงค์จะเหลือ การจราจรฝั่งละสองช่องจราจรนะครับ ไม่เท่ากัน การก่อสร้างนะครับทางลอดถนนรัชดาราชพฤกษ์ก็ประกอบด้วยการก่อสร้างทางลอดรถยนต์ ขนาดสี่ช่องจราจรสองทิศทาง ก็คือไปสองกลับสอง ความกว้างทางลอดอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ศูนย์ เมตร ก็จะมีระบบไฟส่องสว่างระบบระบายน้ำระบบ ผิวจราจรสังเคราะห์ระบบดับเพลิง และปรับปรุงขยายผิวจราจรส่วนต่อเนื่องด้วยนะครับก็ผิวด้านข้างเนี่ยที่เสียหายเนี่ยเขาก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้น รวมความยาวทั้งโครงการเลยรวมยาวๆเลยนะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ช่วงที่มีหลังคานะครับก็จะ หลังคานี้จะยาวห้าร้อยเมตร การก่อสร้างที่ล่าช้านะครับส่วนใหญ่ก็มาจาก ส่วนใต้พื้นดินเนี่ยสาธารณูปโภคต่างๆนะครับพวกท่อประปาระบบไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย ปัญหาก็คือเวลาเขารื้อย้ายผู้รับเหมาที่มาทำอุโมงค์เนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะไปรื้อย้ายท่อประปาของการประปาได้ เพราะการประปาเขามีฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างของเขา ต้องให้เขาดำเนินการเองนะครับตอนนี้ที่มันช้าก็เพราะว่าการประปากว่าจะทำจัดซื้อจัดจ้างเสร็จเนี่ยเสียเวลาไปเป็นปีเลยแต่ก็ไม่ได้หยุดการก่อสร้าง อันไหนที่พอสร้างไปได้ก่อนก็ทำไปก่อน หลายๆที่นะครับก็มีปัญหาแบบนี้แหละเวลาไปก่อสร้างต่างๆถนนหนทางเนี่ย ที่มีการรื้อ สาธารณูปโภคนะครับ ก็จะเสียเวลา เพราะว่าหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาก็ไม่เกี่ยวกันนะครับเราไปรื้อ ทำไปรื้อออกเนี่ยเขาก็ต้องสร้างใหม่พอสร้างใหม่เนี่ยเขาก็ต้องคำนวณนะครับบางที การเปลี่ยนแปลงต่างๆบ้านเมืองบางทีมันก็เจริญไปได้เร็ว บางครั้งเนี่ยก็ไม่ทันบางทีเผื่อไว้สิบปีไม่ถึงสิบปีละบางทีท่อ น้ำต่างๆบางทีก็เล็กไปละผู้คนก็มากันเยอะ ก็ระบายน้ำไม่ทันก็ต้องรื้อท่อออกอีกเพราะบางทีการคำนวณมันก็ไม่ตรงนะ ก็ไม่ตรงไปตามที่วางไว้ อย่างท่อเนี่ยบางทีไปรื้อเขาก็ต้องคำนวณเผื่อไว้เลย เพื่อไหนๆก็จะต้องทำใหม่แล้วก็บางทีก็ต้องขยายท่อให้ใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับปริมาณ ความเจริญเติบโตของบ้านเมือง ตรงนี้ก็เป็นการก่อสร้างบริเวณทางแยก ตรงนี้ก็เป็น จุดก่อสร้าง ช่วงปากอุโมงค์ เชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ ก็กำหนดเปิดใช้นะครับ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พื้นผิวจราจรเนี่ยคงจะคืนพื้นที่นะครับ ให้ ได้ก่อนประมาณปลายปีนี้นะ ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็นำมาฝากกันนะครับ อุโมงค์ทางลอดรัชดาราชพฤกษ์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และกดสมัครเข้ามา ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ